สลัดผักปวยเล้งช่วยให้คุณแม่กำลังตั้งครรภ์มีสุขภาพจิตแจ่มใสไร้โรคาค่ะ สารโฟเลตในผักปวยเล้งช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน แถมสีเขียวเข้มนี่แหละ กินแล้วช่วยให้คุณแม่อารมณ์ดี เพิ่มประโยชน์จากผักอีกหลากหลาย ทั้งแครอท มะเขือเทศ และถั่วงอก เสริมแคลเซียมจากปลาตัวเล็กปิดท้าย เมนูเบาๆคลายอารมณ์ร้อน อร่อยได้ใจคุณแม่ค่ะ